วันนี้นะคะจะพาทำ พื้นหลังเป็นวิดีโอนะคะ เราเข้ามาในแรกของหน้าแรกของโปรไฟล์นะคะ แล้วใช้มือแตะไปที่เครื่องหมายบวกด้านล่างนะคะ แตะเข้าไปที่เครื่องหมายบวกด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เลือกนะคะว่าเราต้องการที่จะทำวิดีโอเรากี่นาทีนะคะ สิบ นาที หกสิบ วินะคะ เราก็แตะเข้าไปเลย อันนี้เดี๋ยวลองแตะให้ดูเป็น หกสิบ วินาทีนะคะ เสร็จแล้วแตะที่ Effect ไปที่ Green Screen นะคะ เลือกตัวที่ตัวที่สองนะคะ ที่เป็นรูปวิดีโอแล้วก็ลูกศรชี้ขึ้นนะคะ แตะเข้าไปเลยนะคะ แตะเข้าไปได้เลยนะคะ ทีนี้พอเราแตะเข้าไปปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้น วิดีโอให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกเลยว่าเราต้องการที่จะใช้วิดีโอไหนเป็น พื้นหลังนะคะ วิดีโอจะมีทั้งเสียงด้วยนะคะ จะมีทั้งเสียงด้วย เสร็จแล้วเราก็รอนะคะ รอจนกว่า จอโทรศัพท์เราจะขึ้นคำว่าถัดไปนะคะ เราก็แตะที่คำว่าถัดไปค่ะแตะที่คำว่าถัดไปแล้วจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นรูปหน้าเราเนาะ เราก็รูปหน้าเราสามารถย่อได้นะคะ เล็กใหญ่ขนาดไหนย่อได้เลยนะ โอเค แล้วก็นั่งพูดได้เลย เอาแบบสบายใจเลยนะคะ แบบนี้เลยง่ายๆเนาะ สามารถทำได้แล้วที่ TikTok นะคะ แล้วก็ความยาวสูงสุดอยู่ที่ สิบ นาทีนะคะ บอกได้เลยว่าแอปโคตรสวยเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็กดติดตามด้วยนะคะ มีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันเนาะ รับรองว่า ใช้ เราจะเล่น TikTok หรือว่า หาเพื่อนๆทาง TikTok ทำธุรกิจได้ด้วยนะคะ TikTok ก็จริงๆแล้วน่าเล่นมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ เห็นไหมคะทำได้สบายๆเลยเอาไปยิงแอดโฆษณาได้ด้วยนะคะ สามารถเอาไปยิงแอดโฆษณาได้ และเราสามารถนะคะกดบันทึกลงไปที่แกลเลอรี่ได้นะคะ มันจะมีลูกศรด้านบนเห็นไหมคะ แตะที่ลูกศรด้านบนด้านซ้ายนะคะ อ่าเสร็จแล้วถ้าเราต้องการจะโพสก็กดที่ถัดไปก็มาที่โพสใส่แฮชแท็กให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ